และแล้วนี่พระเอกของเราก็มาแล้วนะฮะตัว WEY G9 นะครับเขาบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นขุมพลังไฮบริดตัวใหม่ของทาง GWM นะซึ่งตัวนี้นะฮะมอเตอร์ไฟฟ้าบวกเครื่องยนต์นะมอเตอร์ไม่ได้มีตัวเดียวเลยนะมีด้านหลังด้วยนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นตัวจัดการในการส่งกำลังว่าเฮ้ยจะขับ 2 ขับ 4 จะเอาเครื่องยนต์หรือมอเตอร์ไฟฟ้าก็คือชุดเกียร์นะครับชุดเกียร์มันต้องฉลาดมากในการจัดการนะนี่ต้องบอกว่านี่คือความเจ๋งนะมันคือครั้งแรกนะครับที่เป็นไฮบริด2มอเตอร์เนี่ยตอนนี้เป็นมอเตอร์พอเราขับความเร็วต่ำๆเนี่ยเครื่องยนต์ส่งกำลังปั่นไฟแล้วก็เอากำลัง จ่ายให้มอเตอร์ไฟฟ้าอ๋อเป็นไฮบริดแบบซีรีส์ นี่บางนะบางครั้งก็ขับหน้าพอความเร็วระดับกลางเนี่ยเครื่องยนต์ทำงานส่งกำลังลงล้อ ขับหน้าอย่างเดียวฟังก์ชันการทำงานแม่งลูกเล่นเยอะมากเจาะลึกขุมพลังไฮบริดตัวใหม่ของ GWM กับเทคโนโลยี Hi4 โดยเจ้าตัวรถ WEY G9 คันนี้ต่างจากของเดิมยังไงมีเทคโนโลยีอะไรเจ๋งๆบ้างเดี๋ยววันนี้พามาเจาะลึกกันครับ KOK จาก Leasing กสิกรไทย เช็คก่อน โอเคก่อน รู้วงเงินพร้อมออกรถได้ที่โชว์รูมทั่วไทย สมัครง่ายรู้ผลไวทำเองได้ทุกที่ โยสวัสดีครับ ผมเบลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ GWM Iconic รามอินทรานะครับ ตามมาเจาะลึกนะกับเทคโนโลยีไฮบริดตัวใหม่ที่เรียกว่า Hi4 นะครับ กับรถรุ่นแรกนะที่เข้ามาตลาดในประเทศไทย WEY G9 คันนี้นะครับ คันนี้เป็นขุมพลัง Plug-in Hybrid นะที่มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวด้วยกันนะครับ หลายคนก็บอกว่า เฮ้ย แล้วมันต่างกับเจ้าตัว H6 Plug-in Hybrid ตัวเดิมยังไง หลักการทำงานเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกกันครับไปเราไปเข้าไปข้างในกัน ก่อนที่เราจะไปดูเทคโนโลยีไฮบริดตัวใหม่นะครับ เรามาดูตัวล่าสุดกับเจ้าตัว H6 PHEV ตัวนี้กันก่อนนะครับ เพราะตัวนี้นะเป็นขุมพลัง Plug-in Hybrid เครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานเหมือนกันนะครับ แต่นี่ 1 มอเตอร์เท่านั้นนะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเรายกให้ดูนะ เพื่อที่ให้เข้าใจว่าของเดิมมันมีอะไรให้มาบ้าง ก่อนจะไปดูเทคโนโลยี Hi4 ตัวใหม่เพื่อจะได้เห็นภาพมากขึ้น นี่หลังจากที่ทีมช่างแกะออกมาแล้วนะ เราก็จะเห็นขุมพลังอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว H6 Plug-in Hybrid ตัวนี้นะก็ใช้แพลตฟอร์มที่ชื่อว่า LEMON Platform ของทาง GWM นะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้รองรับทั้งขุมพลังไฟฟ้า 100% Hybrid Plug-in Hybrid นะครับ ก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่เน้นสำหรับรถโดยสารส่วนบุคคลเป็นหลักนะครับเรามาดูขุมพลังกันนะฮะก่อนจะไปดู WEY G9 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเบนซินเทอร์โบนะครับ DOHC 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ ให้แรงม้าสูงสุด 150 แรงม้านะฮะนี่จะเห็นว่าเครื่องยนต์จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแท้งน้ำมันเครื่องนะฮะฐานน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้ และฝั่งนี้จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะให้กำลังสูงสุด 177 แรงม้านะจะอยู่ด้านข้างนะครับ ให้กำลังลงกันทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า 326 แรงม้านะ โดยเกียร์เป็นตัวหน้าที่ในการจ่ายกำลังนะครับ เลือกว่าจะเอามอเตอร์ หรือจะเอาเครื่องยนต์ หรือจะเอาเป็นไฮบริดผสมกันนะ ก็คือเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันนะ ก็คือเป็นเกียร์ DHT นะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะเลือกโหมดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดเน้น EV ก็คือจะเน้นขับมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก หรือโหมดไฮบริดนะฮะที่เป็นไฮบริด parallel นะครับก็คือเอามาผสมผสานระหว่างมอเตอร์และเครื่องยนต์กับอีกโหมดหนึ่งนะฮะก็คือโหมดต่อแบบซีรีส์หรืออนุกรม เครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่แทนนะก็คือชุดเกียร์จะเป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับเกียร์จะอยู่แถวๆตรงนี้นะฮะ เราเข้ามาดูข้างในนะครับตรงนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอรอนฟอสเฟตหรือ LFP ขนาด 27.54 นะครับวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ 150 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน NEDC นะฮะก็คือจะฝังอยู่ไปในแชสซีแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างต้องพูดถึงนิดนึงนะครับด้านหน้าเป็น MacPherson Strut บวกเหล็กกันโคลงนะครับส่วนด้านหลังจะเป็น multi-link แบบนี้ตามสไตล์รถ SUV ถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าด้านหลังจะไม่ได้มีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับตัวนี้จะเน้นขับเคลื่อนล้อหน้าเป็นหลักนะเดี๋ยวผมจะให้น้องเนี่ยประกอบเสร็จลองเหยียบแบบรถล้อไม่ติดพื้นดูนะให้เห็นว่ามันเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าจริงๆนี่นะครับจะให้น้องนะฮะเขาประกอบแล้วก็ลองเหยียบให้ดูว่าระบบขับเคลื่อนมันเป็นขับ 2 จริงๆนะฮะสำหรับตัว H6 PHEV นะฮะต้องบอกว่ามันเป็นรถ Plug-in Hybrid ที่เน้นใช้ไฟฟ้านะครับพูดง่ายๆนะมันเป็น Utility Oriented PHEV นะครับคือเน้นใช้งานจริงนี่ฟุกพร้อมไหม เดี๋ยวจะให้น้องเหยียบให้ดูนะครับว่าการทำงานของเจ้าตัว Hybrid PHEV เป็นยังไง ว่าแล้วลุยเลย จะเห็นว่าเน้นใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนนะครับล้อหลังจะไม่เคลื่อนนะตอนนี้เป็นการขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าก่อนนะครับเครื่องยนต์จะติดทำหน้าที่เสริมกำลังนะในบางโหมดที่มันกินพลังงานเยอะนะครับอย่างพวกไฟฟ้านะเขาก็เลยจะให้เครื่องยนต์ติดขึ้นมาช่วยส่งกำลังเสริมนะครับ เนี่ยนะครับนี่มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานนะ torque จะค่อนข้างดีข้างหลังไม่มีตัวส่งกำลังนะครับ ก็สำหรับโหมดการขับขี่ของเจ้าตัว H6 PHEV นะฮะก็คือจะเน้นใช้ไฟฟ้าก่อนนะก็คือ EV เน้น EV และก็โหมดไฮบริดนะครับไฮบริดจะทำงานกับเครื่องยนต์โดยเครื่องยนต์ทำหน้าที่ขนานส่งกำลังควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านี่เอง เดี๋ยวจะให้น้องนะครับเอาเจ้าตัว WEY G9 ที่เป็น 2 มอเตอร์ขุมพลัง Plug-in Hybrid มาให้ดูว่าเฮ้ยมันขับเคลื่อน4ล้อจริงหรือเปล่า และแล้วนี่พระเอกของเราก็มาแล้วนะฮะตัว WEY G9 นะครับโอ้โห นี่ต้องบอกว่าดูพรีเมียมมากนะครับเขาบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นขุมพลังไฮบริดตัวใหม่ของทาง GWM นะซึ่งเขาบอกว่ามันจะทำให้ประสิทธิภาพการขับเคลื่อนดีขึ้นรวมทั้งประหยัดพลังงานด้วยเดี๋ยวเราจะให้เขายกรถให้ดูนะฮะว่าข้างล่างเป็นยังไงไม่เคยเห็นเหมือนกัน นี่นะครับยกขึ้นมาแล้วนะกับเจ้าตัว WEY G9 นะครั้งแรกเพิ่งจะได้เห็นใต้ท้องนะครับตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นขุมพลังรถไฮบริดตัวใหม่ของ GWM นะฮะชื่อระบบว่า Hybrid Intelligent Four Wheel Drive System นะครับก็คือเป็นรถไฮบริดที่ขับเคลื่อน 4 ล้อนะโดยระบบนี้นะครับเขาบอกว่าลดความซับซ้อนลดน้ำหนักตอบสนองไวและสามารถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ 4 ล้อได้เลยโอ้โหฟังแล้วสมเป็น Hi4 จริงๆนะครับอ่ะเราเข้ามาดูข้างในกันว่าไอ้เจ้าตัวเทคโนโลยี Hi4 เป็นยังไงต้องบอกว่าตัวนี้เป็น LEMON Platform เหมือนกับเจ้าตัว H6 Plug-in Hybrid นะแต่มีการขยายฐานล้อนะครับให้ยาวมากขึ้นอย่างตัวนี้ฐานล้ออยู่ที่ 3,085 มิลลิเมตรนะครับก็คือยาวกว่าเจ้าตัว H6 PHEV นะครับเพราะว่าต้องทำเป็นรถ 7 ที่นั่ง MPV แบบนี้นะฮะเรามาเริ่มกันที่ขุมพลังกันก่อนนะครับนี่ขุมพลังอยู่ตรงนี้เลยขุมพลังจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบนะครับจะอยู่ตรงนี้นะฮะตรงแท้งน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับและมอเตอร์ไฟฟ้าจะอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้นะฮะมอเตอร์ไฟฟ้าบวกเครื่องยนต์นะมอเตอร์ไม่ได้มีตัวเดียวเลยนะมีด้านหลังด้วยนะครับเขาไม่ได้บอกรายละเอียดมานะว่ามอเตอร์กำลังเท่าไหร่แต่เขาบอกว่ากำลังรวมกันเครื่องยนต์บวกมอเตอร์2ตัว442 แรงม้าแรงบิด642 นิวตันเมตรนะครับบอกว่า0 ถึง 100นี่แค่4วิกว่าๆเท่านั้นนี่รถตู้ MPV นะนี่นะฮะเราเห็นว่าการจัดวางเนี่ยมีระบบระบายความร้อนมอเตอร์ระบายความร้อนเครื่องยนต์แยกกันนะนี่ดูจากท่อนะครับคือแยกกันนะฮะแล้วก็ตัวที่เป็นตัวจัดการในการส่งกำลังว่าเฮ้ยจะขับ2ขับ4จะเอาเครื่องยนต์หรือมอเตอร์ไฟฟ้าก็คือชุดเกียร์นะครับชุดเกียร์มันต้องฉลาดมากในการจัดการนะแล้วเราจะเห็นว่าตัวนี้ไม่มีระบบเพลากลางนะฮะไม่มีเพลากลางส่งกำลังใช้เป็นคำสั่งนะครับในการสั่งให้มอเตอร์ขับเคลื่อนพร้อมกันกับมอเตอร์หน้าก็กลายเป็น 4 wheel drive นี่เองนะฮะนี่ต้องบอกว่านี่คือความเจ๋งนะมันคือครั้งแรกนะครับที่เป็นไฮบริด2มอเตอร์อ่ะเรามาดูนอกเหนือจากขุมพลังแล้วนะฮะเรามาดูเรื่องของ structure กันหน่อยนะโครงสร้างจะเห็นว่าตัวนี้โครงสร้างเนี่ยจะมีเหล็กขนาดหนานะครับในห้องเครื่องนะครับเพื่อเป็นการป้องกันตัวเครื่องยนต์และก็เป็นด่านแรกนะฮะป้องกันชนแบตเตอรี่แบบนี้นะครับสิ่งที่เห็นความแตกต่างเลยนะฮะของเจ้าตัว WEY G9 นะครับก็คือปีกนกปีกนกอันนี้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอยคือทำมาอย่างดีนะไหนๆจะทำออกมาเป็นเรือธงพรีเมียมขั้นสุดแล้วนะครับตัวนี้เขาก็เลยทำเป็นอลูมิเนียมอลลอยมาซึ่งแข็งแรงและน้ำหนักเบานะครับด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับเป็นโช้คสปริงนะฮะอันนี้ไม่ใช่ถุงลมนะครับ อ่ะเราเข้ามาดูนะครับส่วนต่อไปนะครับนอกเหนือจากปีกนกแล้วช่วงล่างแล้วนะครับแบตเตอรี่นะครับจะเห็นว่าแบตเตอรี่เนี่ยมีการเก็บงานนะค่อนข้างดีก็คือฝังไว้ในตัวโครงสร้างของรถเลยนะครับเนี่ยจะเห็นว่าไม่ห้อยนะแล้วก็มีแผ่นปิดเรียบร้อยนะฮะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นท่อไอเสียเลี่ยงไปนะเพราะท่อไอเสียมันมีความร้อนนะครับก็จะให้ห่างกับแบตเตอรี่ ตัวนี้แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นลิเธียม NMC นะครับความจุอยู่ที่ 44.28 วิ่งไฟฟ้าล้วนได้ 170 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จตามมาตรฐาน NEDC แล้วก็ด้านหลังเนี่ยขยับมาเนี่ยจะเป็นถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ ถังน้ำมัน 58 ลิตรนะครับ ทั้งไฟฟ้าชาร์จเต็ม 1 ครั้ง บวกน้ำมัน 1 ถังเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้พันโลบวกสบายๆนะฮะ มีโอกาสเดี๋ยวต้องไปลอง test สักหน่อยนะ challenge อีกแล้วกูเนี่ย อยู่บ้านเฉยๆก็สบายดีอยู่แล้วนะครับเอ้ยเพิ่งมาเห็นนะฮะ ตรงนี้มี chiller ด้วย นี่น่าจะเป็นตัวระบบระบายความร้อนของ ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นของชุดน้ำมันเบรกหรือเปล่า นะครับ นี่มี chiller อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ เรามาดูพระเอกของเรานะครับ เมื่อกี้ถ้าเราดูเจ้าตัว H6 PHEV เนี่ย ด้านหลังมันจะเป็น multi-link โล่งๆนะครับ อันนี้ด้านหลังจะมีมอเตอร์เพิ่มขึ้นมานะครับ ด้านหลังเนี่ยก็เป็นช่วงล่างเหมือนกัน multi-link แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือการอัปเกรดวัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอยแบบนี้นะครับ นี่นะฮะเป็น multi-link หมดเลยนะครับ และมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ นี่แบบนี้เลย หน้าหลังมีระบบกันโคลงเหมือนกันเหมือนทั้ง H6 PHEV นะครับ แล้วก็ WEY G9 ก็จะมีกันโคลงเหมือนกันนะครับ ชอบตรงเนี้ยเห็นไหมมันมีมอเตอร์ส่งกำลังลงล้อหลังโดยตรงนะครับเนี่ยมอเตอร์นะครับผ่านชุดทดนะฮะชุดทดเกียร์ชุดเฟืองนะครับแล้วก็มี differentiate นะครับแล้วก็ส่งกำลังเนี่ยลงเพลาเนี่ยถ้ามาดูนะฮะจะอยู่ตรงนี้นะครับมอเตอร์ลงเพลาล้อหลังโดยตรงนะครับซึ่งตัวนี้นะฮะสิ่งที่มันจะเลือกว่าจะขับเคลื่อนขับ 2 ขับ 4 เขาบอกมันอยู่ที่ชุดเกียร์นะครับชุดเกียร์เนี่ยต้องบอกว่าชุดเกียร์ที่ฉลาดมากนะครับซึ่งถ้าเทียบกับเจ้าตัว PHEV นะฮะที่เป็น H6 เนี่ยจะเน้นขับด้วยพลังงานไฟฟ้านะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะอาจไม่ได้เน้นไฟฟ้านะมันดูแล้วแต่สถานการณ์นะครับว่าใช้พลังงานอะไรประหยัดที่สุดนะครับสำหรับโหมดการจัดการพลังงานนะฮะเขาบอกว่ารายละเอียดโหมดจัดการพลังงานมีทั้งหมด 9 รูปแบบนะครับอย่างแรกเลยก็คือเป็น EV ขับ 2 นะครับ EV ขับ 4 นะครับโหมด Series Hybrid นะฮะก็คือต่ออนุกรมนะเป็นไฮบริดแบบอนุกรมก็คือพูดง่ายๆเครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟจ่ายไฟให้กับมอเตอร์ทั้ง 2 ตัวนะครับโหมด Parallel Hybrid Two Wheel นะครับก็คือโหมดเหมือนตัวรถไฮบริด Plug-in Hybrid อันนี้จะคล้ายๆกับ H6 PHEV นะฮะก็คือมอเตอร์ไฟฟ้ากับเครื่องยนต์ทำงานร่วมกันส่งกำลังลงล้อหน้านะครับ Parallel Hybrid 4 Wheel Drive นะครับก็คือมอเตอร์กับเครื่องยนต์ล้อหน้า แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าล้อหลังทำงานร่วมกันนะครับโหมด Direct Drive Power Mode ก็คือเอาเครื่องยนต์ลงกำลังลงล้อโดยตรงนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยไฟฟ้ามันมีข้อจำกัดก็คือเวลาขับเร็วๆ มันกินพลังงานเยอะนะครับโหมด Regenerative ที่เป็นเพลาเดี่ยวก็คือมอเตอร์พอมันมี 2 ตัวเนี่ยมันเลือกจะ regen ล้อหน้าก็ได้ ล้อหลังก็ได้นะครับซึ่งมัน regen ได้ทั้งแบบเพลาเดี่ยวและก็ 2 เพลานะครับรวมเป็นทั้งหมด 9 โหมดในการจัดการพลังงาน ซึ่งเราบอกว่าเยอะที่สุดนะถ้าเทียบกับเจ้าตัว PHEV H6 แล้วเนี่ยคนละเรื่องนะครับนี่คือความฉลาดในการจัดการพลังงานว่าแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะให้เขาประกอบแล้วก็ให้น้องเขาลองเหยียบให้ดูนะเดี๋ยวให้ช่างฟุกมาเหยียบให้ดูว่ามันขับ4จริงหรือเปล่านะจะให้ลองทั้ง2โหมดนะขับ4กับขับ2เดี๋ยวเราจะทดสอบระบบขับขี่ของเจ้าตัว WEY G9 นะฮะที่บอกว่ามี 9 โหมดนะครับขับ 2 ขับ 4 โดยตัวรถจะเป็นตัวเลือกนะครับว่าจะขับแบบไหนประหยัดพลังงานที่สุดนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากที่โหมด Eco กันก่อนนะครับเขาบอกว่าถ้าโหมด Eco จะขับเคลื่อนล้อหลังเพราะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียว กดโหมด Eco ไหนลองดูนะฮะขับหลังหน่อย นี่นะครับจะเห็นว่าพอเป็นโหมด Eco เนี่ยเน้นประหยัดพลังงานเนี่ยก็คือจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลังอย่างเดียวซึ่งอันนี้เป็นข้อดีนะจะต่างกับเจ้าตัว H6 PHEV ตรงที่ว่าถ้าอย่าง H6 เนี่ยเวลามอเตอร์ไฟฟ้าทำงานน่ะชุดเกียร์ก็ต้องทำงานด้วยนะครับเพราะว่าชุดเกียร์จะเป็นตัวเลือกว่าเอากำลังจากมอเตอร์หรือเครื่องยนต์หรือจะเอาผสมกันนะนั่นหมายว่าเกียร์ก็ต้องสึกหรอนะครับแต่พอมันเป็นตัวมอเตอร์หลังแบบนี้ฮะโหมด Eco ก็คือใช้มอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวเหมือนรถ EV เลยการสึกหรอของชุดเกียร์ก็จะไม่มีนะครับอันนี้ผมว่าเป็นข้อดีนะคือเนี่ยถ้าเป็น Eco เนี่ยมันจะขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ลองโหมดขับ4นะครับตอนนี้ล้อหน้านิ่งอยู่นะอันนี้นี่เราเดินหน้านะให้ดูนะครับว่าล้อหน้านิ่งอยู่นะครับล้อหลังทำงานอย่างเดียวนะ ช่างฟุกขอขับ4ครับ โหมดขับ4นี่เห็นไหมนี่คือโหมดขับ4นะครับจะเห็นว่ามอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกัน2ตัวนะครับและบางครั้งเนี่ยถ้าต้องการพลังงานสูงสุดเนี่ยเครื่องยนต์จะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า2ตัวไปเลยโอ้โหนี่ขับ4แบบเห็นจัดๆเลยนะฮะ นี่นะครับขับ2นอกเหนือจากขับ2ล้อหลังมีขับ2ล้อหน้าด้วยอะไรมันจะอัจฉริยะขนาดนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวรถจะเป็นตัวเลือกนะครับว่าสถานการณ์ไหนจะขับหน้าขับ2ล้อหน้าขับ2ล้อหลังหรือจะขับแบบ4 wheel drive นะเราเลือกโหมดได้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าตัวรถมันมีความฉลาดนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยคือขับหลังเป็นหลักนะแล้วจังหวะถ้าเราเร่งเครื่องตอนนี้ล้อหน้ายังไม่หมุนนะฮะเดี๋ยวจะลองให้ช่างฟุกเร่งเครื่องเนี่ยมันจะกลายเป็นขับ4เอากำลังออกมาสูงสุดนะครับไหนลองเร่งเครื่องนะครับ นี่นะฮะ พอเราเร่งเครื่องนะครับต้องการกำลังมากขึ้นเนี่ยล้อหลังทำงานล้อหน้าก็จะมาช่วยตะกุยเพิ่มนะครับอย่างตอนเวลาเราขึ้นทางชันเนี่ย มอเตอร์มันจะช่วยนะถึงบอกว่าช่วงล่างคันนี้เทคโนโลยี Hi4 เนี่ยมัน intelligent จริงๆนะครับมันรู้ว่าสถานการณ์ไหนต้องการใช้กำลังแบบไหนถึงจะประหยัดพลังงานที่สุดนะครับ balance 2มอเตอร์เครื่องยนต์ทั้งน้ำมันแล้วก็แบตเตอรี่ไฟฟ้า ก็เพื่อเห็นภาพมากขึ้นนะครับเราเห็นระบบการขับเคลื่อนอัจฉริยะของแพลตฟอร์ม Hi4 ไปแล้วนะว่ามัน intelligent ขนาดไหนขับ 4 อีกต่างหากนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองขับขี่เจ้าตัว WEY G9 กันวันนี้ผมเป็นคนขับรถตู้1วันนะแต่ไม่ทำรอบนะเอาไปลองเล่นดูหน่อยว่าฟังก์ชันการขับขี่เป็นยังไงนะครับไป วันนี้จะได้กี่รอบนะเนี่ยนี่โอ้โหขึ้นมามี welcome seat ด้วยโอ้โหไฮโซ นะฮะอ่ะวาง ขวดน้ำนะฮะนี่ขวดน้ำแก้วน้ำปึ๊บ อ่ะวางโอเค ปึ๊บโอเค ที่วางของอ๋อนี่ที่วางของนะฮะ ที่ชาร์จมือถืออยู่นี่ อ่ะโอเคแหมครบเลยนะครบครัน โอเคมาเราเลือกภาษากันเดี๋ยวมาลองเล่นหน้าจอ นะครับโอเค ผมอยากรู้นะฮะว่าไอ้โหมดการขับขี่เมื่อกี้ที่ช่างเขาลองเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับไปที่ตัวรถ โหมดการขับขี่จะมี3โหมดให้เลือกนะครับก็คือ EV เน้นโหมด EV และ Hybrid นะฮะและที่เมื่อกี้มันขับ4แสดงว่ามันออโต้นะเพราะโหมดการขับขี่มีแค่นี้นะครับการแปลงพลังงานกลับนะฮะผมเอาสูงเลยแล้วกันนะฮะอันนี้คือต้องบอกว่าทุกอย่างรถมันเป็นตัวเลือกเองนะครับมันจะคำนวณเองนะว่าจะขับโหมดไหนจะขับ2ขับ4ขับ2หน้าขับ2หลังปั่นไฟเพลาเดียวหรือเพลาคู่นะครับอย่างที่บอกมันมี9โหมดนะฮะเดี๋ยวจะดูได้ว่ามันจะดูตรงไหนแสดงผล ตัวนี้ลูกเล่นเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมขอดูไอ้ตรงหน้าที่มันเป็นไดอะแกรมกินพลังงานหน่อยขอดูก่อนนะฮะเรื่องของการกินพลังงานระยะการขับขี่นี่ไง นี่ตัวนี้นี่ที่เราจะให้ดูนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 17% แล้วก็น้ำมันอีก142โลโอ้โหเดี๋ยวใส่ต้องไปแวะชาร์จไฟแล้วก็ต้องไปเติมน้ำมันซะหน่อยโอเค นะครับเดี๋ยวเราจะดูโหมดการขับขี่นะว่าตอนนี้ทำไงแต่ตอนนี้คือเครื่องยนต์ติดชาร์จไฟเข้ามาอยู่นะ ผมเน้นเป็นโหมดขับแบบผมเข้าไปที่โหมดการขับขี่นะโหมดการขับขี่นะครับการขับรถเนี่ยเราโหมดเน้น EV ก็ให้มันเน้น EV เป็นหลักนะฮะแต่เน้น EV ของตัวนี้จะไม่ได้เหมือนเน้น EV ของ H6 Plug-in Hybrid นะครับก็คือมันจะ balance เอาค่าที่ประหยัดที่สุดนะเพราะว่ามอเตอร์2ตัวนะครับอาจจะเน้นขับหลังบ้างอะไรบ้างอันนั้นที่ประหยัดพลังงานที่สุดนะแต่ถ้าเป็นของ Plug-in Hybrid ตัว H6 เนี่ยมันก็จะเน้นใช้ไฟเครื่องยนต์ทำงานน้อยๆนะฮะถ้าจะเครื่องยนต์ทำงานก็เน้น parallel ทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า โอเคงั้นประมาณนี้เราออกเดินทางดีกว่า การเข้าเกียร์ก็ง่ายๆนะครับเข้าเกียร์เกียร์จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับเหมือนรถไฟฟ้าเลยฝั่งซ้ายเป็นไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ตรงพวงมาลัยเป็น cursor นะฮะพร้อมจะออกเดินทางเพิ่งเห็นกระจกมองหลังเป็นกล้องว่ะ มันเน้นความเป็นส่วนตัวนะบางทีคนขับรถขับเนี่ยจะมาดูข้างหลังทำอะไรนะฮะดูไม่ได้นะครับเห็นก็คือนอกรถเลย มีกู๊ดแคทมาจ่อตูดเราหนึ่งคัน โอเคว่า คนขับรถตู้นะฮะ เดี๋ยวเราไปหาที่เติมน้ำมัน นี่เห็นนะพอจังหวะเร่งเนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้า2ตัวทำงานเลยทันทีเมื่อกี้จังหวะเร่งนะครับ ส่งกำลัง เดี๋ยวเราขึ้นมอเตอร์เวย์ไปออกบางนาไปกิ่งแก้วดีกว่าวะ ชาร์จไฟหัวเว่ยหน่อย เนี่ยตอนนี้เป็นมอเตอร์พอเราขับความเร็วต่ำๆเนี่ย มอเตอร์ไฟฟ้า มันจะทำงาน นะฮะอันนี้นี่ไฮบริดนะฮะอันนี้ไฮบริดเครื่องยนต์ปั่นไฟ นะครับเครื่องยนต์ส่งกำลังปั่นไฟแล้วก็เอากำลัง จ่ายให้มอเตอร์ไฟฟ้าอ๋อเป็นไฮบริดแบบซีรีส์ คือ ถ้าความเร็วไม่สูงอ่ะผมว่า เขาจะเน้นใช้มอเตอร์หลังขับเคลื่อนเป็นหลัก ค่อยๆขับไปนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองความเร็วสูงหน่อยนะครับออกมอเตอร์เวย์ อย่างที่บอกนะครับอันนี้เราลองขับขี่เพื่อจะดูระบบช่วงล่างและระบบการจัดการพลังงานของเจ้าตัวแพลตฟอร์ม Hi4 เป็นหลักนะ นี่บางนะบางครั้งก็ขับหน้าพอความเร็วระดับกลางเนี่ยเครื่องยนต์ทำงานส่งกำลังลงล้อ ขับหน้าอย่างเดียวอ๋อแสดงว่าไอตอนที่เราเห็นขับหน้าตอนที่อยู่บนฮอยเนี่ย คือเครื่องยนต์มองว่าเหยียบแล้วความเร็วระดับหนึ่ง เอาเครื่องยนต์ส่งกำลังลงล้อโดยตรงดีกว่ามอเตอร์ไม่ต้องทำงาน เนี่ยดูดิ ฟังก์ชันการทำงานแม่งลูกเล่นเยอะมาก เนี่ยนี่ถ้าเป็นสีเขียวกับสีฟ้าคือเครื่องยนต์ทำงานถ้าไฟเขียวเนี่ยก็คือไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ เนี่ยอันนี้เมื่อกี้ไฮบริดนะผมจะค่อยๆขับไป คือตอนนี้แบตเตอรี่มันเหลือน้อยนะครับเครื่องยนต์มันก็พยายามติดเพื่อช่วยปั่นไฟนะครับคือข้อดีของการมีมอเตอร์หลังเนี่ย มันก็คือเครื่องยนต์ปั่นไฟส่งกำลังมันจะมีสายไฟเนี่ยจากเครื่องยนต์เนี่ยต่อมาทำหน้าที่ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับโดยไม่ต้องมาผ่านเอากำลังลงชุดเกียร์เลยทำหน้าที่ปั่นไฟอย่างเดียวเลยปั่นไอตัว generator อย่างเดียว นะครับซึ่งผมว่าอันนี้เป็นข้อดีนะแล้วก็ไฟก็จ่ายให้มอเตอร์หลังซึ่งเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ไม่ผ่านชุดเกียร์นะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์หน้าทำงานร่วมกับเครื่องยนต์เนี่ยเกียร์ต้องทำงานหนักนะฮะถือบางครั้งเนี่ย นะครับไฟฟ้าจะจ่ายทำงานอย่างเดียวนะครับแต่เกียร์ก็ต้องไปขบฝั่งมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งวันนี้ผมว่าพอมันเป็นมอเตอร์หลังเนี่ย การสึกหรอของเกียร์จะน้อยนะฮะ นี่ยังไม่รู้ค่า ซ่อมบำรุงค่าเช็คระยะเลยนะครับเพราะว่าตารางยังไม่ออก ตอนนี้เราขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ลองขับทำความเร็ว นี่กระทืบคันเร่งครับเห็นไหมมอเตอร์2ตัวติดเลยเมื่อกี้กระทืบคันเร่ง เสี้ยววิเท่านั้นนะฮะมันขึ้นมาฟืบเลยคือข้อดีของมอเตอร์ไฟฟ้าคือมันไม่ต้องรอรอบฮะ torque มาได้ทันทีเนี่ยปุ๊บเนี่ยฟืบเนี่ยผมเนี่ยกระชากเนี่ยขึ้นเลย โอ้โห ไวจริงๆ นี่นะนี่ปั่นไฟกลับนี่ปั่นไฟกลับเห็นไหมนี่ผมถอนคันเร่งนะปั่นไฟกลับ เฉพาะ1เพลานะครับนี่เห็นไหมปั่นไฟกลับผมถอนคันเร่งนะลดความเร็วนะความเร็วลดลงปั่นไฟกลับพอเหยียบปุ๊บอันนี้เป็นไฮบริดเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกัน เนี่ยพอความเร็วตอนนี้ความเร็วประมาณ 86 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเครื่องยนต์ติดนะฮะส่งกำลังขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ มันก็เข้าใจทำนะพอมันมีลูกเล่นเครื่องยนต์กับมอเตอร์เนี่ยเครื่องยนต์ติดก็เน้นขับหน้าไปถ้าเครื่องยนต์ไม่ติดอยากเน้นไฟฟ้าก็ขับหลังไปก่อนแต่ถ้าอยากจะเบิ้ลส่งกำลัง ก็ทั้งเครื่องยนต์ทั้งมอเตอร์2ตัว คือพอมันเป็นลูกเล่นอย่างเงี้ยโอ้โหมันสับโหมดนะไอตัวบริหารจัดการมันต้องฉลาดมากๆเลยนะ สมกับที่ชื่อแพลตฟอร์มจริงๆนะ Hybrid Intelligent Four Wheel Drive System นะฮะ ช่วงล่างก็ยังถือว่า ไม่ย้วยมากนะนุ่ม ไม่ย้วยมาก มีความเด้งนิดหน่อย หรือว่าผมขับเร็วอะ หรือว่าขับเร็วไว้วะ เนี่ยความเร็ว108 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเครื่องยนต์ก็ยังติดนะ นิ่งอยู่นะ แหมกันโคลงหน้าหลังเลยนะตัวเนี้ย ก็สำหรับ feeling การขับขี่นะบอกสักนิดหนึ่งนะครับว่าเนี้ยการขับขี่เนี่ยผมว่าการออกตัวไม่ต่างกับรถไฟฟ้าจริงๆนะฮะ คือออกตัวปื๊ดป๊าดนะครับแล้วก็เร่งแซงนี่คือหายห่วงเลยนะ0ถึง100นี่ถือว่า4วิมันไม่เกินจริงๆนะครับนี่ นะฮะแล้วก็เวลาขับความเร็วต่ำๆเนี่ยมันเหมือนไอ้เจ้าตัว Tesla Model Y ของผมเลยนะก็คือจะเน้นขับ Rear Wheel Drive เป็นหลักนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเพื่อประหยัดพลังงานนะแต่เวลาเราเหยียบต้องการ torque ทันทีทันใดต้องการกำลังเนี่ยมอเตอร์จะทำงาน2ตัวนะหรืออย่างโหมดสปอร์ตนะครับซึ่งต้องบอกว่า feeling Hi4 คันนี้เนี่ยเหมือนกับเจ้าตัวรถไฟฟ้าจริงๆนะครับโอ้ตอบสนองดี ก็จะเห็นว่าตัวนี้นะฮะเติมน้ำมัน E20 ได้นะครับอันนี้ก็ประหยัดไปหน่อยนะครับอ่ะน้องเชิญเลยครับ ก็ไหนๆนะฮะเราเติมน้ำมันแล้วนะครับเราก็ต้องชาร์จไฟด้วยนะเพราะว่าโหมดไฟฟ้านะฮะเน้น EV ประหยัดที่สุดนะโดยเฉพาะในเมือง เราชาร์จโดยใช้ตู้หัวเว่ยนะครับที่ชาร์จจะอยู่ด้านหลังฝั่งขวานะฮะด้านหลังคนขับนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราชาร์จกัน ปึ๊บ อึ๊บ มาฮะเดี๋ยวเรามาชาร์จกันนะครับตัวนี้ใช้แอป One Charge นะของพี่ซัมนะครับเอาตู้แดงเลยนะฮะจะได้รู้ว่าไฟได้เท่าไหร่นะได้กี่กิโลวัตต์คันนี้นะครับตามสเปคเขาบอกว่าได้60นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วสื่อสารกับรถตรวจสอบการเริ่มชาร์จเย้ ได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ากิโลวัตต์ที่ขึ้นนะฮะกี่โวลต์กี่แอมป์แล้วก็กี่กิโลวัตต์ตอนนี้ไฟเหลือ 18% นะครับเราจะชาร์จสัก 80% เนี่ยยิ่งต่ำๆยิ่งดีนะจะได้ดูว่ากำลังไฟกิโลวัตต์อัดได้เท่าไหร่เพราะแบตตัวนี้มัน 44.28 นะครับเป็น NMC เนาะตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับกำลังไฟที่จ่ายตอนนี้ 60.2 กิโลวัตต์ ไฟตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มนะครับ 400 โวลต์นะเนี่ยจ่ายได้อยู่ที่ 388 โวลต์ 155 แอมป์ ก็คือตรงตามที่เคลมเอาไว้นะ 60.2 นี่ 60.3 กิโลวัตต์แล้วนะครับ ก็ประมาณไม่เกิน 1.5 C หรือ 1.5 เท่าของความจุแบตเตอรี่นะฮะ โอเคเฮ้ย 60.7 แล้ว ขึ้นมาหน่อยนะฮะ ก็น่าจะบวกลบนิดหน่อย ประมาณนี้ 1.5 เท่าของแบตเตอรี่แหมก็ถือว่าการชาร์จสเปคดีขึ้นกว่าเจ้าตัว H6 PHEV และนี่ครับคือเทคโนโลยีขุมพลังไฮบริดตัวใหม่ของทาง GWM นะฮะกับเจ้าตัวรถ WEY G9 คันนี้นะเป็นรถ Plug-in Hybrid ที่ใกล้เคียงความเป็นรถไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ ตัวนี้นะมาพร้อมกับแพลตฟอร์มตัวใหม่ที่เรียกว่า Hi4 หรือเรียกว่า Hybrid Intelligent Four Wheel Drive System นะครับเพิ่มมอเตอร์ไฟฟ้ามาถึง 2 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือมอเตอร์ไฟฟ้าจับคู่กับเครื่องยนต์แบบขนานนะฮะและมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหลังแบบแยกออกมาเลยนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตัวรถนะฮะมีทั้งความแรง ความประหยัดปลอดภัยและก็ฉลาดนะ เพราะว่ามันเลือกโหมดการขับขี่ตามสถานการณ์ที่เราขับเองนะ จังหวะเร่งแซงก็ขับ 4 นะครับ จังหวะขับธรรมดาก็ขับ 2 โดยใช้มอเตอร์ข้างหลังนะครับ ซึ่งผมว่าอันนี้นะจะทำให้ชุดเกียร์นะครับไม่ต้องมาทำงานหนักนะไม่ต้องสึกหรอเยอะนะ ซึ่งอันนี้เป็นข้อฉลาดของเจ้าตัวเทคโนโลยี Hi4 ตัวใหม่นะครับ แถมตัวนี้นะฮะบอกว่าใกล้เคียงรถไฟฟ้ามากขึ้น เพราะเวลาออกตัวนะครับไม่ต่างกับรถไฟฟ้านะการออกตัวเขาบอกตอบสนองอยู่ที่ 0.01 วินะด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า ITVC นะครับ Intelligent Torque Vectoring Control นะครับ เหมือนรถไฟฟ้าเลยขับยังไงอย่างนั้นนะ แถมไม่ต้องมาวางแผนการชาร์จไปในช่วงเทศกาลเวลาเราเดินทางนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถครอบครัวคันเดียวของบ้าน กับเจ้าตัวรถตู้พรีเมียมไฟฟ้า WEY G9 คันนี้นะขุมพลัง Plug-in Hybrid และเทคโนโลยี Hybrid ตัวใหม่เรียกว่า Hi4 ด้วยนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะกับเจ้าตัวขุมพลังไฮบริดตัวใหม่อย่าง Hi4 นะ คิดว่ามันใกล้เคียงรถไฟฟ้าไหม คิดว่ามันประหยัดพลังงานจริงหรือเปล่า น่าใช้ไหมแถมราคาดีมากๆ 2,350,000 เท่านั้นนะครับ ชอบยังไงนะ คิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้ถ้ามีเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจจะพามาดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ